สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคย หลังจากที่ไม่ได้พบกันนาน วันนี้มาถ่าย ต้นไม้หน้าบ้าน อันนี้จะเป็นกลุ่มกระบองเพชร ต้นไม้เล็กๆ กลุ่มนี้จะปลูกง่ายนะครับ ชอบแดดด้วย ดูทีละต้นเลย สวยไหมครับ อันนี้ต้นไม้ที่บ้านก็เยอะอยู่นะครับ มีงาช้างด้วย เห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาไล่ให้ดูทีละต้นเลย ยกน้ำโชค